สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ แล้วก็เพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ ตอนนี้น้อง Kloy ก็กำลังอยู่ในช่วงบ้าออกกำลังกายนะคะ ไม่ได้เพาะกล้ามนะคะ ไม่ได้เพาะกล้ามนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็จะชวนเพื่อนๆไปออกกำลังกายกันนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่าวันนี้เราจะเล่นอะไรยังไงบ้างนะคะ อยู่ในช่วง Fit and Firm ร่างกายเราต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะคะ เราไม่สร้างตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปสร้างตอนไหนแล้วเนาะ อายุยิ่งเยอะ สุขภาพร่างกายก็ยิ่งแย่ ระบบเผาผลาญก็แย่ ยิ่งเป็นผู้หญิงเป็นอะไรที่คือไม่ต้องกินเยอะค่ะ แค่หายใจเข้ามันก็อ้วนแล้วนะคะ แล้วก็บางคนนะ พูดถึงบางคนนะคะ ไม่ได้ว่าใครนะคะ อย่างตัวน้อง Kloy เองเนี่ย น้อง Kloy เป็นคนที่ค่อนข้างจะช่วงหลังๆมาจะค่อนข้างตามใจปากนิดนึงนะคะ คืออยากจะทานอะไรก็ทาน อย่างเช่นเมื่อวานนี้ออกกำลังกายอย่างหนักนะคะ ชวนพี่เหมาไปทานมื้อค่ำโดยคือผัดผักกระเฉดปลาหมึก ซึ่งปลาหมึกก็คอเลสเตอรอลสูงอยู่แล้วใช่ไหมคะ แถมด้วยขนมปังนมมนอีกหนึ่งแผ่น
เออ
ในช่วงเวลาสามทุ่ม
พูดแล้วรีบกินเลยว่ะ
<laughs> ในช่วงเวลาสามทุ่ม ซึ่งพี่เหมานี่ไม่เอาค่ะ กินแต่หมี่ผักกระเฉดอย่างเดียวใช่ไหมเมื่อวาน
ผมไม่กินผมเดี๋ยว เดี๋ยวไม่รอไม่ได้ผมผมต้องรอตลอด
พอละเยอะแล้วนะคะ ก็แต่น้อง Kloy นี่คือกิน วันไหนที่จะกินก็คือกิน กินนะคะ วันไหนที่ไม่กินคือ
ไม่ควร
ออกกำลังกายเสร็จปุ๊บ
ระบบย่อยมันต่างกัน
อ่า ออกกำลังกายเสร็จปุ๊บ อ่า กินยำวุ้นเส้น อ่า อยู่ได้ แต่บางวันนี่อยู่ไม่ได้ อย่างเมื่อวานนี้อยู่ไม่ได้นะคะ
โอ้ยคลิปยาว
เดี๋ยวตอนนี้น้องกายจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูกันว่าเราจะเล่นอะไรยังไงบ้างนะคะ มืดแล้วเข้าลงจอดรถกายกับพี่เหมานะคะ ก็กำลังจะพากันไป Fit and Firm นะคะ เนื่องจากว่าหยุดพักเที่ยวพักสมองเนี่ยไปนานหลายวันพอสมควรนะคะ เจอกันทีไรก็ถ่ายเนี่ยแหละในรถนะคะ เพราะว่าในรถเนี่ยก็เป็นบ้านหลังที่สองของเรานะคะ
อืมใช่
อ่า จะไปไหนมาไหนก็ต้องพึ่งพาเขาเนาะ ก็เลยเป็นอะไรที่เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะต้องมานั่งถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอกันนะคะ
ใช่
แชร์นะคะ ก็ตอนนี้นะคะกำลังจะไปฟิตเนสกัน แล้วก็จะชวนเพื่อนๆไปออกกำลังกายกันนะคะได้ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะเล่นอะไรบ้างยังไงบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่ฟิตเนสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้พี่เหมาก็กำลังเช็คเพลงที่โปรดปรานอยู่นะคะ เพื่อที่จะทำให้ออกกำลังกายได้ดียิ่งขึ้นนะคะ อ่า เห็นไหมคะ เนี่ยถ้าใครใช้สบู่มหัศจรรย์หรือว่า จี ซี ครีมกันแดดของ Makeover ผิวกระจกนะคะ ดูสังเกตจากผิวพี่เหมานะคะ แต่ว่าช่วงแขนอาจจะมีเป็นสามสีเพราะว่าขับรถนะคะ เออในแบบก็ช่วยอยู่เฉยๆมั่งได้ไหมคะ เดินเข้าเดินออกไปเนี่ยหน้ามันจะใหญ่ไปไหนนักหนาไม่รู้ เออนะคะนี่นะคะ กำลังฟอร์มนะ โอ้ ตอนนี้ยังใช้สบู่มหัศจรรย์อยู่หรือเปล่าคะ
ก็ใช้มา
ดังๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเสียงเพลงมันดัง
ใช้มานานแล้วครับ ใช้มา ปีปีนิดหน่อย
อืม
ใช้ด้วยแล้วก็ เป็นตัวแทนขายด้วย
อันแน่ นี่แอบขายสินค้าเล็กน้อยนะคะ
ขายมา ทั้งใช้ทั้งขายมาปีกว่าแล้ว ก็ขายไปเรื่อยๆ แต่ว่าผมดูแล้วดำ ดำไปครึ่งหนึ่งเพราะว่าขับรถคือขับรถแล้วมันโดนแดด
แล้วผิวหน้าใช้อะไรคะเนี่ย
ก็ ชุดเซ็ตครีมของ Makeover ฮะ ก็มี ครีมกลางวันกลางคืนกันแดด
อ่าเขาเรียกครีมผิวกระจกนะคะ
ผิวกระจก
ใช้แล้วน่าจะใสเหมือนกระจกแน่ดูสังเกตจาก หน้าตานะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ โอเค เราจะมาเริ่ม Fit and Firm กันเลยค่ะ อันดับแรกก็เดินสายพานก่อนนะคะ อ่าโอเค เดินสายพานใช่ไหมน้องจอยเล่นตรงนี้แทนเพราะว่า เล่นตรงนี้เนี่ย สามารถได้ทั้งหัวใจนะคะ แล้วก็ได้ขา เพราะว่าน้องจอยมีปัญหาเรื่องขา นะคะแล้วก็หน้าท้อง อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เราจะมา burn กันก่อนเลยอันดับแรก อย่างสม่ำเสมออย่างประมาณสักสามสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวจะมาดูสามสิบนาทีผ่านไปว่าเหงื่อเราจะออกเยอะขนาดไหน หลังจากสามสิบนาทีผ่านไปนะคะ ก็โชคอย่างที่เห็น โอเค เราไปเล่นอย่างอื่นต่อกันค่ะ